เป็นเดือนที่สำคัญและประเสริฐกว่าเดือนใดๆ
ประตูสวรรค์จะเปิดและประตูนรกจะถูกปิดไป ชัยตอนมารร้ายจะถูกล่ามไว้ไม่ให้ลวงลูกหลานอาดัม
เป็นเดือนแห่งความโปรดปรานและเป็นเดือนแห่งการให้อภัย อามัลอิบาดะห์ใดๆผลบุญจะถูกเพิ่มพูน
จะเกิดคืนไลลาตุลกอดร์คืนแห่งเกียรติยศ ใน10 คืนสุดท้ายจะเกิดในคืนใดคืนหนึ่ง
เราถือศีลอดในเดือนนี้ตามพระบัญชาของผู้อภิบาลชำระล้างผิดต่างๆทั้งในร่างกายและหัวใจ
การถือศีลอดลดอารมณ์กิเลสตัณหาและความอยากใครทุกสิ่งที่กำหนดไว้ล้วนแต่มีคุณต่อตัวเรา
รอมฎอน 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 รอมฎอน
As'aluka min fadlika. Oh Allah, I seek of you your name. ดุอาก่อนนอน Bismikallahumma amutu wa ahya. In your name, Oh Allah, I live and die. ดุอาก่อนรับประทานอาหาร บิสมิลลาฮิอัลวะละฮูวะอาคิเราะฮู In the name of Allah. Ya Rabbi Mustafa barik maqasidana wa lana Muhammadu ya wasi'al karami demi cintamu ya Allah dan Muhammad Nabiku, ampunilah dosaku, wujudkan harapanku ya Rasulullah. Salam ya Rabbi Asya Iwa karami. Siapa yang cinta pada nabinya pasti bahagia.
Dalam hidup yang Muhammad Janganlah seruanku, aku rindu, aku rindu. อายามเช้า อัลลอฮุมมะบิกาอัสซานา วะบิกาอัมไซนา วะบิกานายาวะบิกานะอูตุวะอิลัยกะนุชูโอ้อัลลอฮ์ด้วยกับพระองค์ที่เรามีชีวิตยามเช้า และด้วยกับพระองค์ที่เรามีชีวิตยามเย็น และด้วยกับพระองค์ที่เราเป็น และด้วยกับพระองค์ที่เราตาย และยังพระองค์คือการฟื้นคืนชีพกลับไป ดุอาเข้าห้องน้ำอัลลอฮุมมะอินนีอะอูซุบิกะมินัลคุบซิวัลคอบาอิซิโอ้อัลลอฮ์แท้จริงฉันขอความคุ้มครองจากพระองค์ให้พ้นจากชัยตอนอันร้ายทั้งเพศผู้และเพศเมียดุอาออกจากห้องน้ำอุฟรอนะคะ
Is the Quran in the night of honor.
وما أدراك ما ليلة القدر.
And what will explain to you what the night of honor is?
ليلة القدر خير من 1000 شهر.
The night of honor is better than 1,000 months.
تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر.
The angels and the spirit Gabriel descended by the permission of their Lord in every affair.
سلام.
ดีเพื่อโลกหน้า ลูกที่กตัญญูรู้คุณบิดามารดา อัลลอฮ์นำพาให้เราเข้าสวรรค์ โอ้ลูกกตัญญูเราควรรู้หนักหนา สวรรค์ใกล้ตาแค่อยู่ใต้เท้ามารดา ลูกที่ดี ลูกที่ดี ต้องสอบ ลูกที่ดี ไม่ลงยา เป็นลูกที่ดี รู้คุณบิดามารดา โอ้ลูกกตัญญู อาลาสิอด ซา รัสมาโอ วะตันละเป็นโฮโล วะตะบะตันอาจารโรอินชาอัลลอฮ์ความเหวร้ายได้หมดไป โดยเส้นเลือดได้รับความชุ่มชื่น ซึ่งรางวัลแห่งการตอบแทนได้รับอย่างแน่นอน หากพระองค์อัล
เพื่อนเอาม้าเข้าไปล่ามไว้ในห้องนอนนะฮะ ม้าเนี่ยนะ จะให้เอาไปล่ามไว้ในห้องนอนใช่เข้าใจไม่ผิดแน่นอนละแล้วมันจะทำให้เพื่อนรู้สึกดีขึ้น อ่ะได้ถ้ามันจะทำให้ฉันรู้สึกดีขึ้นจริงๆขอบใจมากนะเพื่อนวันนี้ฉันไปก่อนแล้วกันนะอัสสลามุอะลัยกุมอะลัยกุมุสสลาม อาลีฟีนรับคำเพื่อนอย่างงงๆแต่ก็ปฏิบัติตามคำแนะนำของเพื่อนเป็นอย่างดีพอถึงช่วงค่ำอาลีฟีนก็เอาม้าเข้าไปล่ามไว้ในห้องนอนเพื่อหวังว่าเขาจะมีความสุขมากขึ้น นี่นะเจ้าม้าเอ๋ยคืนนี้เจ้าอยู่กับข้าในนี้แหละเพื่อนรักของข้าบอกว่าเจ้าน่ะจะทำให้ข้ารู้สึกดีขึ้นข้าเองก็หวังว่าคงจะเป็นเช่นนั้นนะเอาละเจ้าพักผ่อนเถอะข้าก็จะพักผ่อนเช่นกัน ในขณะที่อาลีฟีนล้มตัวลงนอน และก็กำลังหลับอยู่นั้นเจ้าม้าก็ส่งเสียงร้องขึ้นมา เสียงร้องของม้าดังเรื่อยๆ อาลีฟีนตกใจตื่นเพราะเสียงม้าแล้วก็เป็นเช่นนี้ตลอดทั้งคืนทำให้อาลีฟีนไม่ได้พักผ่อน จนกระทั่งรุ่งเช้า
เช้าแล้วจ้า
อาลีฟีนเดินไปหาอาฟานที่บ้าน อัสสลามุอะลัยกุมอาฟานเพื่อนรักวะอะลัยกุมุสสลามเป็นยังไงบ้างนะเพื่อนเมื่อคืนน่ะได้ทำตามคำแนะนำของฉันหรือเปล่า ฉันน่ะนอนหลับๆตื่นๆทั้งคืนเลยทำไมล่ะก็เจ้าหมาน่ะสิมันเล่นร้องทั้งคืนเลยไหนว่าจะช่วยให้ฉันมีความสุขยังไงล่ะเอานะเพื่อนเชื่อฉันนะแล้วคืนนี้ได้เรื่องแน่ๆจะให้ฉันทำยังไงหรอ
إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور. تكاد تميز من الغيظ. كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا.
Made to the true teaching of the previously mentioned religions. People have started worshipping idol and celestial objects and turned toward Muhammad is my teacher, Muhammad my beloved Rasulullah. Muhammad is my friend, Muhammad is my hero, Muhammad my beloved Rasulullah. Muhammad is my friend, Muhammad is my hero, Muhammad is my leader, the servant of Allah. Muhammad the kind, Muhammad the compassionate, Muhammad always my beloved of Allah. Muhammad the brave, Muhammad is the one, he is the seal of the prophets of Allah. I wanna walk like you, talk like you, read my Quran just like you, wanna be like you in everything I do. You are the closest to Allah. I wanna smile like you, breathe like you, pay my salah just like you, wanna be like you in everything I do. Ya Rasulullah. Muhammad is the light, Muhammad so gentle, Muhammad the radiant creation of Allah. Muhammad the humble, Muhammad so generous, Muhammad the faithful, the closest to Allah. Muhammad the honest, Muhammad the considerate, Muhammad the loving friend of Allah. Muhammad the trusted, Muhammad is the one, the last messenger of Allah. I wanna walk like you, talk like you, read my Quran just like you, wanna be like you in everything I do. You are the closest to Allah. I wanna smile like you, breathe like you.
เราถือศีลอดในเดือนนี้ตามพระบัญ